เรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันนางพรรณสิริ กุลนาถศิริสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุโขทัยพรรคเพื่อไทยค่ะ ขอเร่งรัดการก่อสร้างตลิ่งถนนที่จังหวัดสุโขทัยไปยังกรมโยธาธิการและผังเมืองกระทรวงมหาดไทยและกรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมค่ะ ขอสไลด์ด้วยค่ะ จากกรณีปัญหาลุ่มน้ำยม เยียวยาดูแลบ้านทั้งหลังลดดอกเบี้ยเงินกู้ตลอดจนการดูแลภาวะสุขภาพที่ดีเยี่ยมโดยเฉพาะอย่างยิ่งซาบซึ้งใจที่ท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรและคณะลงพื้นที่รับทราบปัญหาและสั่งการให้มีการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมน้ำน้ำแล้งนี้อย่างเป็นระบบค่ะ ท่านประธานคะการแก้ปัญหาเชิงพื้นที่นะคะกลับพบว่ามีความล่าช้ามากจึงขอเร่งรัดนะคะการก่อสร้างตลิ่งแล้วก็ถนนที่พังเสียเสียหายมากไปยังสองหน่วยงานค่ะ ประการแรกค่ะปัญหาตลิ่งพังค่ะบริเวณคอสะพานสิริปัญญารัตน์ค่ะตำบลวังใหญ่หมู่ที่หกเชื่อมไปหมู่แปดตำบลวังทอง ราวเก้าร้อยเก้าสิบเมตร โยธาธิการและผังเมืองสุโขทัยนำเสนอแผนไปยังกรมโยธาธิการและผังเมืองกระทรวงมหาดไทยคาดว่าใช้งบประมาณเก้าสิบเก้าล้านบาทรวมทั้งตลิ่งหมู่หนึ่งนะคะปากแคว ความยาว หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมตรงบประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาทค่ะก็ขอเร่งรัดด้วย ในประการที่สองค่ะปัญหาถนนค่ะทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งเก้าห้าหมู่หกตำบลวังใหญ่ ถนนขาดค่ะระยะร้อยเมตรทำถนนชั่วคราวก็พังค่ะ แขวงทางหลวงสุโขทัยได้ทำแผนเสนอไปยังกรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมแล้วงบประมาณราวสามสิบห้าล้านบาทโดยที่ผู้ใหญ่จันยาละอองและนายเจนส้มโตตัวแทนพี่น้องได้มาหาดิฉันหลายครั้งทุกกังวลว่าถ้าไม่เร่งแก้ปัญหาก็จะมีความเสียหายมากขึ้นแก้ไขได้ยากจึงขอเร่งรัดไปยังสองหน่วยงานดังกล่าวดำเนินการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนโดยเร็วค่ะขอบพระคุณมากค่ะ